โยมแม่ โยมแม่เรียนแล้วนะเจ้าค่ะเรียนพระอาจารย์แล้วว่าโยมแม่ ถวายแหวนแต่งงานไปเป็นอุณาโลมนะเจ้าค่ะ
U H S connected, Bluetooth mode.
ถวายแหวนแต่งงานของโยม
หนึ่งสองสามสี่
ไว้มาเป็นอุณาโลมขององค์พระ เพราะว่าเครื่องบินอาจจะไม่ได้ใช้โยมถวายพระพุทธจีนดีกว่าเจ้าค่ะ แน่ใจไม่ไม่เป็นไรเจ้าค่ะเหตุปัจจัยภายหน้าจะเป็นยังไงก็ช่างแต่ตอนนี้โยมตอนนี้เจ้าค่ะ พอดีแล้วแต่ยังไม่ได้ใช้นะตอนนี้เจ้าค่ะ เจ้าค่ะแกะเป็นอุณาโลมจริงๆแหวนแต่งงานโยมก็เดี๋ยวคุยจะทำให้ให้ใหญ่ขึ้นให้ให้ประดับมากขึ้นแต่ว่าเม็ดตรงกลางเป็นเม็ดที่เป็นแหวนโยม
ครับขอโอกาสท่านพระอาจารย์ขอโอกาสคณะสงฆ์นะครับ ก็ที่ตรงนี้เราจะทำเป็นพระเจดีย์ พระเจดีย์ซึ่งชั้นสามก็จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ส่วนที่องค์ที่ชั้นที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นห้องโถงไว้สำหรับจัดกิจกรรมจัดพิธีกรรมต่างๆก็ตั้งแต่ออกแบบมายังไม่มีองค์พระ ยังไม่มีองค์พระซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้ออกแบบไว้ แล้วก็ยังไม่ได้คนทำ แล้วก็ยังไม่ได้เจ้าภาพด้วย ก็เลย พอดีองค์เนี้ยเสร็จพอดี เสร็จพอดีก็เป็นพระประธานที่อุโบสถ ก็เลยคุยกันว่าถ้าอย่างนั้นเราอัญเชิญเฉพาะองค์พระเนี่ยมาประดิษฐานที่เจดีย์ก่อน เพราะว่าวันที่ยี่สิบหกนี้มีงานใหญ่ก็มีงานทอดกฐิน ซึ่งท่านพระอาจารย์ก็ปรารภว่าจะทอดกฐินยี่สิบวัด เป็นกฐินตกค้าง ตอนโยมแม่ก็กำลังคัด คัดวัดกันใหญ่เลยตอนนี้ หาวัดที่ลำบากหาวัดที่ต้องการการสนับสนุนดูแล ก็เลยได้รายชื่อมาน่าจะเกินยี่สิบวัดแล้วก็พยายามคัดคัดว่าวัดไหนที่สมควรได้รับ แล้วก็ส่วนจำนวนเงินเท่าไหร่กันนั้นก็สุดแล้วแต่ นี้เราก็จะจัดกิจกรรมในวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกตุลาคม ก็มาใช้ที่พระเจดีย์เนี้ยเป็นที่ทอดกฐิน เมื่อจัดกิจกรรมทอดกฐินเสร็จ พระสงฆ์ก็จะต้องไปกรานกฐินที่ในอุโบสถ ตอนนี้ก็เลยแยกองค์พระกับองค์พญานาคแยกกัน พญานาคเลยอยู่ที่อุโบสถ ส่วนองค์พระก็มาอยู่ที่เจดีย์ ก็ไม่เป็นไร แล้วก็พอหลังจากเสร็จงานกฐินก็ถึงจะสามารถอัญเชิญองค์พระจากที่เจดีย์เนี่ยไปที่อุโบสถ ก็กำลังคุยอยู่ว่าวันนั้นจะจัดอย่างไรดี อาจจะทำเป็นลักษณะเป็นเหมือนงานงานประเพณี เก่าประเพณี